อี พี หนึ่ง เริ่มสวดเวลา ตีห้ายี่สิบนาที บัดนี้วันที่ สอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพรชากิตตี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคะโมคคัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเตจันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวะนะคะ หะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสะเม ยักขะคันทัพพะนาคา ติสสันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโล อะยัมภทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภทันตา สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปา สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนัง สุทธาวาสะ สุทธาวาสะ กายิกานังเทวานัง เอตทะโหต อะยังโขภควา สเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหา วเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตูหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อัฏโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมิชิตัง วาพาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตา โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทะ หังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะกมังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปลีคัง อินทขีลัง โอหัจจมะเนชา เตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติ อัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายะภูมิง ปะยาหะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัฏโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเพเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโขเตภิกขู ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทิสตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาละ ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนะมะนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรงสุตวาพุทธสะศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุง สหังสหัสสังอาถะสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสะอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัตอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุดาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตยิสสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสาหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรชะกุมพิโรราชะคะหิโก เวปุลลัสสะนิเวสานัง นิเวสนัง พินโยนังสะ ตะสหัสสังยักขานังปริ ยัก พินโยนังสะตะสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชะคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสติกุม กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต วันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะ วิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตจะ จัตตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัททัลละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายา กุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิ ตุโต สหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุทันทุนิทันทุจะปะนาโทอัปปมะ จะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเย จะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะ นามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอ สุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาวะปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหะสจันตะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวา สหลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทภะลาหกาวสุนางวาสโวเสโถสกโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริ t กาจะโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโน เทเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกากรุมหาอรุณาอาคู เวคณสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคาชามิสกา จะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโย ทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกา จะยสัสสิโน ลัมพิตกา ลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปะระนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยทะ เยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมะขิลัง โอคะตินนมะนาสวัง ทักเขโมคะตรัง นาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโต สหัสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาพิติถติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธะถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเถระ สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโนกันหะเสนังอเปเสยิ ปาณิ นา ตะละมา หัจจะสรังกัตวานะ เภระวัง ยถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโต สวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโธอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมัตตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะรุง สุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปกกามุงโนสัง โลมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ